สวัสดีจากวอชิงตันค่ะนุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้นุ้ยจะมารีวิวน้ำหอมตัวใหม่ของ Cartier ค่ะ Pasha de Cartier Parfum เป็นกลิ่นที่อยู่ใน list น้ำหอมปี สองพันยี่สิบ ที่สองยูทูบเบอร์ฝรั่งชื่อดังชอบมากที่สุดค่ะ Pasha de Cartier นะคะ ครั้งแรกเนี่ยเขาออกมาเป็นตัว อี ดี ที ค่ะ เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสอง แล้วก็เป็นชื่อเดียวกับนาฬิการุ่น Pasha นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นรุ่น Parfum เพราะฉะนั้นกลิ่นก็จะเข้มข้นนะคะ แล้วดูขวดนี่รู้สึกว่าขวดมันออกแนว ยังไงดีอะคลาสสิกนะ หรือว่าโบราณนั่นเองนะคะ คือนุ้ยสนใจเพราะว่านุ้ยไปฟังรีวิวของยูทูบเบอร์ทั้งสองท่านนี้มาแหละ เออ แล้วเขาบอกว่าอยู่ใน list น้ำหอมที่เขาชอบในปี สองพันยี่สิบ นุ้ยก็เลยอ๋อโอเค งั้นก็ไปลื้อๆมาก็เจอนะคะว่าเราก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วพอดมปุ๊บเนี่ยกลิ่นที่นุ้ยนึกถึงเนื่องจากเขามีความหนักแน่นคล้ายๆกันนุ้ยก็เลยนึกถึงเบลลี่ค่ะตัวนี้นะคะเดี๋ยวนุ้ยจะฉีดเอาไว้ตรงนี้แล้วมาดูกันว่ามันเหมือนกันไหมอืม Pasha นะคะออกมาเมื่อปี สองพันยี่สิบ Perfumer คือคุณมาทิวโรเวนโน้ตของเขาจะมี sandalwood เหล้า balsam fir tonka bean benzoin labdanum patchouli ambroxanide หรือว่า ambroxan นะคะ Fir balsam เนี่ยกลิ่นมีความหวานออกแนว fruity นะคะ แล้วก็เขาบอก intensely balsamic ก็คือมีความอมเปรี้ยวที่ค่อนข้างชัดเจน มีกลิ่น undertone ของขมิ้นนะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึก fruity fresh ส่วน labdanum เนี่ยกลิ่นก็คือจะออกแนว amber แล้วก็มีความ animalic sweet ก็คือหวานอีกแล้ว แล้วก็ออกแนว fruity woody นะคะ มีความเป็น ambergris แล้วก็ออกแนว musky หน่อยๆด้วย แล้วก็มีความอมเป็นหนัง benzoin ก็กลิ่นจะออกหวานๆเหมือนกันค่ะ musky spicy sweet เอ่อเขาก็จะใช้แทนวานิลา เพราะฉะนั้นในกลิ่นนี้จะเห็นว่ามีความเป็นวานิลา amber ค่อนข้างเยอะ กลิ่นก็เลยจะค่อนข้างหวาน แล้วก็มีความเป็น balsamic spicy หน่อยๆ แบบแนวเครื่องเทศนึกถึงกลิ่นนี้ เพราะว่ากลิ่นนี้ก็จะมีเหล้ามี incense มีโน้ตที่คล้ายๆคลึงกันอยู่บวกกับมีความหนักเลยทำให้นุ้ยนึกถึงนะเป็นไง โอ้โหค่อนข้างมีความเป็นสับๆ animalic ก็จะออกแนวคล้ายๆหนังหน่อยๆด้วยนะคะ อืม แต่อันเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นหนังเหมือนกัน แล้วเขาก็จะมีเหล้าเหมือนกันนะคะ อันเนี้ยจะเป็นเหล้าที่อมเปรี้ยว แล้วก็มีความเป็น amber วานิลาที่ชัดเจน แล้วในช่วงแรกอันเนี้ยคือมีความกลิ่นสาบค่อนข้างชัดเจนเลย ส่วนนี้เขาจะไม่เป็นกลิ่นสาบอะค่ะ แต่จะเป็นกลิ่นหนังเท่ๆ เหมือนเราเข้าไปในอยู่ในรถที่เพิ่งซื้อมาใหม่ สองกลิ่นนี้ไม่เหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าพอนุ้ยฉีดครั้งแรกโดยที่ไม่ได้เทียบกันเนี่ย นุ้ยกลับนึกถึงเบลลี่นะคะ อย่างหนึ่งตอนสเปรย์แรกๆเนี่ยโหกลิ่นเขาฟุ้งขึ้นมา คือกลิ่นนี้แพ้ อันนี้ฟุ้งแรงกว่าเยอะเลย แล้วก็ค่อนข้าง boozy ในช่วงแรกคือเหล้าค่อนข้างชัดนะคะ ขมหน่อยนึง กลิ่นเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างทึบเหมาะกับช่วงอากาศเย็นๆมากกว่านะคะ เพราะว่ากลิ่นเขาค่อนข้างแน่นเลยทีเดียว เพื่อนๆสามารถให้กำลังใจนุ้ยนะคะ ด้วยการกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพราะว่าคลิปต่อไปนุ้ยจะมารีวิวตัวนี้ค่ะ กลิ่นใหม่ล่าสุด Chloé Nomade Absolute Perfume ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นด้วยนะคะ ราคาของเขาไม่แพงนะคะ ห้าสิบมิลลิลิตร แปดสิบห้า เหรียญและ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เหรียญค่ะ ที่นุ้ยบอกไม่แพงเพราะว่า concentration เขาเป็น perfume นะคะนุ้ยก็เลยรู้สึกเออมันไม่แพงอย่างที่คิดนะเพราะปกตินาฬิกา Cartier นี่แพงมากๆ แล้วก็ performance กลิ่นนี้ค่อนข้างดีนะคะ ถ้าเราชอบเนี่ยนุ้ยคิดว่าเป็นหนึ่งในกลิ่นที่ค่อนข้างคุ้มเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตามนุ้ยนะคะ สามารถติดตามนุ้ยได้ทาง IG Malinee underscore channel หรือทางเพจ Facebook Malinee Channel ค่ะ และเพื่อนๆสามารถจอยเป็น member เพื่อรับสิทธิ Exclusive ได้นะคะ ดูรายละเอียดตรงปุ่มจอยข้างๆ subscribe หรือว่ากดลิงก์ตรง description ได้ค่ะ ตอนนี้ผ่านมาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ความหวานช่วงแรกที่รู้สึกว่าข้นแหลมนิดๆนะคะ มันกลมกล่อมมากขึ้นแต่ยังคงหวานอยู่จากความเป็น animalic เนี่ยลดลงแต่ตอนนี้ยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยความกลิ่นสาบนิดๆเนี่ยมันจะหายไป แต่ว่าตลอดระยะทางเนี่ยกลิ่นเขาจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากค่ะ เพียงแต่ว่าเบาลงแต่ไม่ใช่เป็นกลิ่นที่เบานะคะ เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างหนักเลยความเป็น balsamic จะค่อนข้างนำนิดนึง บวกกับความเป็น amber วานิลาทำนองนี้ค่ะ จะนำอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่เบลลี่รู้สึกว่ามันกลมกล่อมมันนวลนัวกว่าเยอะเลย นุ้ยอาจจะไม่ใช่คนชอบกลิ่น balsamic มากขนาดนั้นนะคะ เพราะรู้สึกว่ากลิ่นนี้ต้องเป็นคนที่ชอบกลิ่นอมเปรี้ยวของแนว balsamic ข้างชอบหวานชอบกลิ่นหนักๆแน่นๆ ถ้าใครเคยลองเบลลี่แล้วรู้สึกว่าหนักไปอันนี้หนักกว่าอีกค่ะ ถ้าไม่ชอบเบลลี่ นี่ว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ชอบ Pasha แต่คือทั้งสองกลิ่นไม่ได้เป็นกลิ่นที่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเบลลี่เขาจะออกแนว หนัง woody แล้วก็มีความ smoky หน่อยๆอะค่ะ ดูนิ่งๆมากกว่า Pasha ค่ะ เวลาดมอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกถึงความเป็นหนังหน่อยๆด้วยค่ะ แต่ว่าไม่ได้เยอะมาก มันเหมือนกับเพิ่มมิติมากกว่าของเบลลี่อ่ะรู้สึกว่าความเป็นหนังจะชัดกว่านะคะ อืม อันเนี้ย balsam จะ จะจะเยอะกว่า หน้าหนาวเนี่ยอาจจะยังไม่ได้รู้สึกว่ามันหวานมาก แต่นุ้ยค่อนข้างมั่นใจว่าหน้าร้อนเนี่ยน่าจะรู้สึกว่ากลิ่นนี้หวานมากๆเลย เพราะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างหวานนำนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้กลิ่น Pasha นะคะ นุ้ยแนะนำให้สเปรย์น้อยๆเลย โดยเฉพาะถ้าเกิดจะใช้ไปที่ทำงาน ถ้าอยากใช้ไปทำงานนะ ส่วนตัวนุ้ยรู้สึกว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ โดยเฉพาะที่เมืองไทย อาจจะเริ่มจาก หนึ่งถึงสอง สเปรย์ค่ะ แต่ว่า ถ้าใช้สำหรับออกงานกลางคืนอาจจะสีสเปรย์ได้เลยกลิ่นชัดดีมากๆ ตอนนี้ผ่านมาประมาณ สาม ชั่วโมงแล้วค่ะ เรามาดมกันว่ากลิ่น Bentley กับกลิ่น Pasha นี่ต่างกันยังไงนะ Pasha จะว่าไปเขาก็ค่อนข้างเหมือนเดิมค่ะ กลิ่นเข้มข้นน้อยลงเท่านั้นเอง แต่ว่ายังเป็นกลิ่นที่เข้มข้นอยู่นะคะ ทีนี้ Bentley ล่ะ Bentley ก็ทำนองเดิมค่ะ เพื่อนๆสามารถดูรีวิวแบบละเอียดของนุ้ยได้ตรงนี้นะจ๊ะ แต่ว่าพอเมื่อเทียบกันระหว่างสองกลิ่นนี้แล้วอะ Bentley เขาก็จะหวานน้อยกว่า มีความ smoky incense leathery woody ถ้าเกิดคนไม่ชอบหวานน่ะนุ้ยคิดว่าน่าจะชอบกลิ่นนี้ ดูสุขุมสุภาพมากกว่า เนื่องจากกลิ่นเนี้ยที่อากาศร้อนๆน่าจะค่อนข้างกระจายตัวดี อย่างวันนี้อากาศไม่ได้หนาวมากนะคะสำหรับวอชิงตันประมาณเกือบเกือบสิบองศาค่ะ แล้วก็นุ้ยทำงานบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวมันก็จะร้อนนุ้ยก็จะได้แบบกลิ่นเนี่ยโชยขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนะ เบาๆไม่ได้แรงมาก แต่ถ้าดมใกล้ๆเงี้ยความเป็น amber เขาจะค่อนข้างหวานมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังคงมีความอมเปรี้ยวของ balsam อยู่ด้วยเอ่อที่เด่นๆนุ้ยคิดว่ากลิ่นในออกแนว amber วานิลาเนี่ยค่อนข้างชัดเลยบวกกับความเป็น balsam อมเปรี้ยว เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นคนที่ชอบ balsamic ด้วยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีความอมเปรี้ยวอยู่ตลอดเวลาสองกลิ่นนี้เมื่อเทียบกันแล้วมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ แต่รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ออกแนวแนวโทนหนักโทนสุขุมทั้งคู่ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแนวไหนนะคะ กลิ่นนี้ต้องเป็นผู้ใหญ่แล้วอะรู้สึกว่าแบบ สามสิบ สามสิบห้า up ประมาณนี้เลยนะ แล้วกลิ่น Pasha ค่อนข้างหวานมาก เหมาะกับอากาศหนาวหรือว่าอุณหภูมิที่เย็นเท่านั้นเลย ไม่งั้นน่าจะค่อนข้างฉุน เพราะว่าหนักนึกว่า Bentley หนักแล้วอันนี้หนักกว่าอีกนะคะ แต่ในความรู้สึกนุ้ยรู้สึกว่า Bentley มีความสุภาพมากกว่าเหมาะกับการไปทำงานมากกว่านะเออ Pasha นี่รู้สึกว่ามันหวานไปสำหรับการไปทำงานนะนะ แต่ว่ามันไม่ได้หวานเด็กๆแบบ Eros ของ Versace อันนี้หวานดีแนวค่อนข้างผู้ใหญ่นุ้ยไม่ได้รู้สึกว้าวกับเขาอะค่ะนุ้ยรู้สึกว่าไม่ใช่กลิ่นในสไตล์ที่นุ้ยชอบนะคะ เพราะว่ามันมีความเปรี้ยวเยอะไป แล้วก็หวานค่อนข้างข้นนะคะผู้ใหญ่พอสมควรเลยนุ้ยชอบ Bentley มากกว่า มันออกแนวเหมือนคนเนียบๆนิ่งๆ ก็เหมาะกับวัยที่ค่อนข้างผู้ใหญ่นิดนึง อาจจะใช้ไปออกงานหรูหราอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่เหมาะกับการไป clubbing ไม่เหมาะกับเด็กเลย <laughs> แล้วก็ไม่เหมาะกับการ blind buy ด้วยจ้ะนุ้ยแนะนำให้ไปลองนะคะ เขาบอกว่ากลิ่นจะออกในทำนองคล้ายๆกับตัวรุ่นแรกของเขาตัว อี ดี ที ค่ะแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นที่เขาบอกว่า modernize ขึ้นมาแล้วนะ ซึ่งส่วนตัวนี้ไม่เคยดมตัว อี ดี ที ถ้าเกิดอันนี้ modern แล้วนุ้ยคิดว่า อี ดี ที น่าจะยิ่งดูแก่กว่านี้ แล้วก็กลิ่นติดดีมากนะคะ เกิน แปด ชั่วโมงแน่นอน คืออาบน้ำถูสบู่แล้วกลิ่นยังติดอยู่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสเปรย์บนเสื้อผ้าก็ข้ามวันแน่นอนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย